ออโต้สามครับผม
ออโต้สาม เป็น มันมันเหมือนขับยานอวกาศอะ บอกตรงๆมันมันเหมือนเราขับอะไรที่มันเป็น เป็นก้อนเดียวกัน เออมัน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 ก้อนเดียวกันมันไม่ใช่แบบอ่าถ้าอย่างเราขับรถอ่า ขับรถธรรมดาอย่างเงี้ยมันจะมีหลายส่วนมันวูด
อ่า
บ้าบ้านะแต่อันเนี้ยมันเหมือนก้อนเดียวอ่ะเหมือนขับรถไฟฟ้ารถอ่าทำไมย่า
อ่า
ทำไมย่าเลย ล็อกประตูล็อกประตู
อะไรนะ อ๋อเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันล็อก
ขออภัย ฉันไม่แน่ใจว่าคุณหมายถึงอะไร
ล็อกเอง เรา
อารมณ์นี้นี่เอง
อืม เบาๆนุ่ม
เรานุ่มๆอย่าขูดนะอย่าขูด
ๆอืม แต่ถ้าจะซิ่งมันก็จะมีโหมดโหมดสปอร์ตอยู่นะ
ผมชอบน้องนุ่มนะ
เออ อันนี้เป็นแบบปกปกติ แต่ชอบวิวตรงนี้มากเลยอ่ะ
อืม
เออ
มันเป็นทะเลสาบ
อืม
Silver Lake
อืม
ข้างหลังว่าไงครับดีไหมฮะ
ดออีดี
ตรงนี้
ดออี
อ๋อดอยดีโอเค
เออ
ตอนนี้เราจะพาลูกไปส่งบ้านเพื่อนนะฮะ หน้าหมู่บ้าน
เอาในกล้องกล้อง
เนี่ยกล้องถ่ายอยู่นี่
อ๋อ
ผมมียาน
อ๋อ
ผมมียาน
ยานอวกาศ
ยานแม่
ผมผมรู้ว่าภรรยาของผมเนี่ย
เฮ้ อ่า
เขาเขาเป็นตากล้องที่แบบ เอ่ออัจฉริยะ
ไม่ต้องมาหลอกใช้บาลูไม่
อ๋อ
เขาเป็นเอ
ต้องมาหลอก
ไอ
อ๋อรู้ว่าตอนไหนต้องถ่าย
ใช่รู้ตรงไหนต้องถ่าย
เออ ตอนนี้เรากำลังไปทำอะไรนะครับผม
ไปทำงานครับไปทำงานอันนี้ทำงานจริงๆเมื่อกี้ทำงานรับลูกไปแล้วฮะ
อ่า อ่า อ่ารับลูกแล้ว
อ่าอันนี้เป็นภาคต่อก็คือไปทำงานไปไปเล่นดนตรี
อ่า
ให้ความสุขกับทุกคนที่ร้าน Sexy Cloud
ดี มาก yeah
หลังสวนหลังสวนแย่
หลังสวนจตุจักร
หลังสวนลม
ลุม
ลุมเออโอเคได้ได้ได้โอเค
<laughs> ได้เหรอ
ได้ก็ขอบคุณพี่เบิ้ลด้วยนะฮะที่ให้ยืมรถ
ครับผม
สามวัน
โอ้ย
มาลอง
แค่วันเย็นเย็นวันเดียวก็พอ
เดี๋ยว
พี่เบิ้ลไปไหนมาเนี่ยขับมานี่
มามาจากบ้านเลยวันวันนี้ช่างมาซ่อมห้องน้ำ
อืม
มันรั่วลงมาจาก
แม่มันไม่ใช่นะสวยไหม
ข้างบนลงมาข้างข้างล่าง
สวย
อันนี้คือ
ไม่ดูมุมกล้องสวยไหมเห็นข้างบนน้องเห็น
easy ได้เลยใช่ไหม
อะไรนะ
รู้ไหมเนี่ย
ขึ้นทางด่วน
รู้ไหมเนี่ยเห็นยัง
ใช่ใช่
น้องเห็นยัง
อืม เห็นแล้ว
ชิวยังไงผมก็ต้องจ่าย
ขึ้นไปได้ด้วยนะรู้เปล่า
เว้ยแม่สวยไหม
พี่พี่จ่ายทีนึงเท่าไหร่เป็นพันหรือว่าจ่ายสามร้อย
อ๋อผม
น่ารักดีชุดสีส้ม
ผมผมใช้โอนเข้าไอ
จากที่ได้ลองนะฮะผมชอบโหมดนี้มาดูเรื่องนี้มาดูมือผม
อ่ะ
เวลาเราจอดนะเดี๋ยวดูนะ
อ่ะ
จากที่แบบปกติดึงเบรกมือใช่ไหมดึงเบรกมือแบบโอ้ยมันแอดแอดใช่ไหมโอ้ยรถยังไม่จอดรถไม่จอดเราคุยไปก่อนคุยไปก่อนตอนนี้เราอยู่ที่
เออ เออ
ทางด่วนแห่งหนึ่งของกรุงเทพ แต่รถอะปกติมันจะจอด คือมันจะจอด แต่ตอนนี้มันยังไม่จอด ผม โอ้โหแบบ
<laughs> มึงจะคุยอะไรวะ
เอ้ยจะจะลองให้ดูคือไอ้ตัวเนี้ยปุ่ม P
อ่ะเออเออเออ
พอชก่อนก็ได้วะ
ปุ่มอะไรนะปุ่ม P เนี่ยนะ อ่าพอก่อน มา อ่ะ ไม่เบรกผมเบรกนะ เบรกละเบรกพอเบรกเบรกเสร็จแล้วก็มานี่นี่ปุ่ม
อ่านี่นี่นี่
P นี่ปึ๊บ
นี่
อ่ามันก็อยู่เลย แล้วเราก็ขับต่อได้
โดยการเหยียบคันเร่งอีกครั้งหนึ่ง
เหยียบไปเลย อ๋อโหมดนี้นี่ฟิน
ก็ขึ้นไปเลย
มันเป็นอะไรที่แบบ
สบายตีนมาก
พระเจ้า โอ้เย่อ่า
อ่ะ
โอเค แอร์ก็เย็นฮะ ใครบอกแอร์ไม่เย็น เถียง
โอ้
แอร์เย็น แอร์เย็น
อันนี้ยังอันนี้ปรับอยู่ที่ยี่ยี่สิบห้าองศานะครับเนี่ย
เออ อืมโอ้ใช้มืออย่างนี้ด้วย
สามสามนิ้วสามนิ้ว
สามนิ้วอ๋อสามนิ้ว
สามนิ้วปรับอ่าปรับอ่าซ้ายขวาความเร็วพัดลม
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าแบบสามนิ้วปุ๊บขึ้นลงจะเป็น
องศา
องศา
องศา อ๋อ
อ่า
องศาความลาดชันของล้อ
ได้เยอะ
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวปึ๊บอ่ะอ่ะเลเวลหกอ่า
อ๋อ แต่การมองมันโอเค มันมันมันรถมันก็ไม่ได้สูงมากนะ แต่มันก็ไม่ได้เตี้ยไง มันโอเคกำลังดี ว่าแล้วก็อย่าลืม ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แปดแสนกว่า
เท่าไหร่นะแปดแสนห้า
แปดแสนห้า
เสียจุย
เอ้ย คุ้มแล้วพี่เบิ้ลคุ้มแล้ว
เออ
ซื้อมาสองปีแล้วเออ
เออไม่เป็นไรผมผมรวยอยู่แล้ว
อ่า เอ้ย
ผมเป็นนักดนตรีนะครับเออผมก็ต้องรวยอยู่แล้วอาชีพของเรา
ทำทำอะไรบ้างฮะทำได้ทำอะไรบ้าง
ฮะตอนนี้ก็เป็นนักดนตรี
อ่ามีบริษัทเลยอ่าเห็นบอกมีบริษัท
หลักๆเลย อ่าใช่ก็คือ
เออ
มีบริษัทสำหรับรับงานดนตรีเนี่ยแหละครับแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดร้านน้ำผลไม้ด้วยแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดได้สักทีคือดิวดิวกับห้างห้างก็โอ้แบบเยอะ
อืม อืม ครับ อ่า อืม อืม
ก็เลยเดี๋ยวกะว่าเป็นเป็นแบบเป็นเปิดเป็นร้านเป็นร้านของตัวเองเลย
อืม
เออใช่เดี๋ยวจะไปเปิดสาขาแรกก็คือที่บ้านที่สะพานใหม่ซอยพหลโยธินห้าสิบสอง
อ๋อ
ก็คือติดถนนเส้นใหญ่เลย
อ๋อ
เออทำเป็นร้านตรงตรงตรงนั้นก่อน
แล้วที่บอกจะจะไปเช่าในหอพักอะไรนั่น
เปิดสาขาแรก ตอน
เมื่อก่อนตอนนั้น
ตอนนั้นน่ะคือจะทำเป็นโปรเป็นโปรเจกต์เหมือนแทรกแทรกซึมตามตามหอตามหอพักต่างๆแล้ว
อ่า อ่า เออ
แล้วก็เราไปแบบเหมือนในแต่ละหอในแต่ละคอนโดเขาจะมีกลุ่มมีกลุ่มไลน์ของเขา
อ่า
แล้วจะไปแบบเหมือนแบบกระจายครัวกระจายครัวในแต่ละที่แต่ละที่แต่ว่า
อืม
จริงๆโปรเจกต์นั้นก็ยังก็ยังคิดอยู่แต่แต่ว่าอยากเปิดเป็นร้านแล้วก็ให้สูตรของตัวเราเองเนี่ยมันมันเสถียรก่อน
อืม อืม
เออแล้วเดี๋ยวไอ้ตรง <coughs> โปรเจกต์นั้นก็คือแค่แค่ส่งพนักงานของเราไปอยู่ตามคอนโด
เม
แต่ละที่แต่ละที่
เมนูเด็ดของพี่นี่อะไรอ่ะแบบเอาเอาเลยแบบมาต้องอันนี้เลย
เอา จริงๆอ่ะ มีผลไม้สกัดเย็นที่เป็นแบบสูตรต่างๆคือทุกอย่างอ่ะสกัดเย็นหมดสกัดเย็นหมดสับปะรดแบบว่าสับปะรด
อ่า อ่า สกัดเย็นมันทำไง
ก็คือเอาผลผลไม้อะ
อ่า
เข้าเข้าเครื่องแล้วมันจะคั้นน้ำด้วยความเร็วแบบช้าๆจนรีดน้ำจนแห้งแล้วก็จะออกมาแต่น้ำแล้วมันแล้วมันจะมีแบบมีสูตรต่างๆว่าแบบว่าไอ้นี่ผสมกันสี่ห้าตัว
อ๋อ อ่า อืม
ในปริมาณที่แบบเป็นสูตรของของเราเองครับ
อืม
อ่าประมาณประมาณนั้น
แล้วมันเย็นตรงไหนครับมันเย็นตอนไหนสกัดเย็น
คือจริงจริงๆไอตัวผลไม้ของเราเนี่ยเราแช่เราแช่ฟรีซ
ครับ
แช่ฟรีซไว้แล้วคือ
อ๋อแช่ฟรีซไว้
แล้ว ใช่แล้วแล้วคือ
สกัดเย็น
แล้วคือมันแต่ว่าจริงๆอ่ะไอ้คำว่าสกัดเย็นเนี่ยมันคือการที่เราเราไม่เราไม่ปั่นเราไม่ปั่นจนจนมันเกิดความความร้อน
อ่าไม่ใช่น้ำปั่น โอ
อ่าไอการปั่นผลน้ำผลไม้ทั่วๆทั่วไปเนี่ยพอเราเอาผลไม้ปุ๊บเรามาปั่นมันจะเกิดความร้อนสิ่งที่เราเสียจากมันเลยคือวิตวิตามินซีครับ
้ อืม โอ
เพราะว่าวิตามินซีมันจะเวลามันโดนความร้อนเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็ตามอะมันก็จะสูญเสียไป
้ อ๋อ อ๋อ
ระหว่างการปั่นเนี่ยแหละแต่ว่าการ
อืม
สกัดเย็นมันทำให้วิตามินซีของผลไม้อะมันยังมันยังอยู่
อ๋อ
แต่ว่าของผมก็คือจะล้ำล้ำไปกว่านั้นก็คือผลไม้ทุกอย่างอ่ะ
อ๋ออ๋อ
แช่เย็นแช่เย็นแบบแช่แบบแช่แข็งเลยแล้วเราก็มาเอามาเอามาสกัด
แช่เย็นแช่แข็งอ่าโอเค
ใช่ แต่ว่ามันจะมีผลไม้บางตัวนะที่ถ้าหากว่าเราแช่เย็นแล้วอ่ะ
อืม
และแช่แข็งแล้วอ่ะแล้วมาคั้นอ่ะกลิ่นมันจะหาย
อ๋อเช่นเช่นเช่นอะไรมั่ง
ใช่ตรง อืมก็หลายหลาย
หลายตัว
หลายตัวหลายหลายตัวนะจริงๆที่ผมลองอ่ะ
อืม
แอปเปิลเนี่ยก็หาย
โอ้ยเพื่อนหาย
แอปเปิลก็หายสับ
จบเลย
สับปะรดก็หายตัวแบบหลักๆหลักๆแหละก็เลยมันจะมีแค่บางตัวที่ที่แบบที่แบบว่าเรา สามารถแช่แข็งได้อันนี้
เช่นเช่น
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเออเดี๋ยว
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวบอก
สูตรลับสูตรลับ
ไม่ได้
บอกสูตรหมดเออบอกสูตรหมดเพราะว่าอันนี้คือมัน
อ๋อบอสบอส โอ้โหมันเป็น
มันต้องทำการทดลองนะครับ
โอ้โห
ทำการทดลองแบบว่านานอ่ะ จริงๆมันก็ออกแนวลองผิดลองถูกตั้งแต่ตอนเปิดร้านที่เซนเซนทรัลแล้วแล้วก็ลองทีทีทีละตัวอันนี้แช่แข็งแล้วเป็นไงกลิ่นอยู่กลิ่นอยู่ไหมอะไรเงี้ย ถ้า จริงๆอ่ะลองเอาลอง test เองก็ได้ที่บ้านก็คือเอาผลไม้แต่ละอย่างอะ
อืม โอเค วืด reverse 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 โอเคมีสองอัน นี่เขาพับให้เสร็จเลย
โอ้
โอ้พับให้เสร็จเลย มันเยอะมากมัน
โห
สี่สิบโลมั้งเนี่ย ขอบคุณป้าจุดๆๆด้วยผมจำไม่ได้ชื่อป้าอะไร
อย่าทับกีตาร์ผมนะครับผม
ได้ได้ครับผม
อืม
เพื่อนเอาใหม่นะเอาเอาเอา
ยังเยอะยังเยอะ
เยอะเยอะ โอเค
อ่า
ไปทำบุญกันทำบุญ
ไปโหเป็นสิ่งดีเป็นสิ่งดี
วันนี้โดนไป สามร้อยติปอีกร้อยหนึ่ง
อือหือ
อืม ได้เร็วเลย เขาพับเร็วเลยพับอย่างเร็วเลย
เยี่ยมปะ
BYD อืม ตอนนี้ก็ความรู้สึกหลังที่ขับรถ BYD นะครับ รุ่นนี้ก็รุ่นไหนนะพี่ รุ่นนี้ชื่อ
ออโต้สามครับผม
ออโต้สาม เป็น มันมันเหมือนขับยานอวกาศอะบอกตรงๆ มันมันเหมือนเราขับอะไรที่มันเป็น เป็นก้อนเดียวกัน เออ มัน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 ก้อนเดียวกัน มันไม่ใช่แบบ อ่า ถ้าอย่างเราขับรถ อ่า ขับรถธรรมดาอย่างเงี้ย มันจะมีหลายส่วน มันวูดว้าบ้าบ้าบ้าอ่ะแต่อันเนี้ยมันเหมือนก้อนเดียวอ่ะเหมือนขับรถไฟฟ้ารถ
อ่า อ่า
อ่า ทามิยา ทามิยาเลย รู้สึกได้ว่าไอ้วิญญาณที่มันอยู่ในทามิยา มันคือเรา
อืม
ไอ้คนที่ขับไอ้ตุ๊กตุ่นตัวเล็กที่อยู่ในทามิยา
อ๋อ อ๋อ
มันคือเราเลย มันปื๊ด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 เลย
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
ใช่ มันแรงปื๊ดปื๊ดปื๊ดอ่ะ แล้วยิ่งถ้า อ่า มัน มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับ ถ้ามอเตอร์เริ่มแดงดำ เริ่มมอเตอร์ดีๆขึ้นแม่งแม่งก็ยิ่งกว่านี้
อ่า ดำแดงดำแดงอ่าอ่า
อันนี้ อันนี้ก็สุดแล้วนะ อันนี้ก็น่าจะแดงดำแล้วแหละ
อ่าอ่า
น่าจะแดงดำแล้ว
อ่า อ่า
ก็
นี่คุยเรื่องของเล่นกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มัน มันความรู้สึกนั้น มันรู้สึกมันเล่นเกม
ลูกผู้ชายลูกผู้ชายเล่นของเล่นกัน
มันเล่น
แต่มันมีความนุ่มเหมือนเราแบบว่ากอด
เออ อ่ามันนุ่ม
กอดหมอนกอดหมอนหมอนหมอนข้างวิ่ง
อืม อืมอืมก็ได้อยู่
เหรอ
แล้วโหมด โหมดไอ้นี่ โหมด
ก็ได้อยู่
โหมดอะไรวะ โหมด โหมดสปอร์ต
หมวดเซียน
เออ โหมดสปอร์ตแม่ง คือคุณจะไม่รู้สึกว่ามันเร็วเลยเว้ย มันเหมือนเวลาแม่งแบบหยุดนิ่ง
อืม
ไปไปไปตัดตัดตัด
ไปไปไป